คุณเป็นไรไหมครับ คุณครับ ทำไมคุณถึงแซงคิวเขาแบบนี้ล่ะครับ สภาพเขาเป็นแบบนี้คุณยังกล้าเอาเปรียบเขาอีกเหรอ
ทำไม ก็ฉันรีบ ชักช้าเสียเวลา
แต่ฉันก็รีบไปโรงพยาบาลเหมือนกันนะคะ
ไปแค่โรงพยาบาลคุณรอคันอื่นก็ได้นี่ ฉันก็รีบไปสมัครงานเหมือนกันสำคัญกว่าเยอะเลย
ถึงคุณจะรีบคุณก็ไม่ควรมาแซงคิวเขาแบบนี้นะครับ ผมก็รีบผมยังรอรถคันอื่นได้เลย
แต่ฉันรีบกว่าจบนะ
ขอบคุณนะคะที่ช่วยฉัน
ไม่เป็นไรครับ เป็นใครๆเขาต้องช่วยเหลือคุณอยู่แล้ว แต่ผู้หญิงคนเมื่อกี้นิสัยแย่มากๆเลยนะครับ
ปัจจุบันโลกเราเปลี่ยนไปแล้วค่ะ เราต้องทำใจยอมรับกับมัน
แต่ผมขอไม่เลือกทำตัวแบบนั้นดีกว่าครับ
แล้วนี่คุณจะไปไหนเหรอคะ
ผมว่าจะไปสมัครงานที่บริษัทสู้โวยนะครับ
หรอคะ ฉันทำงานอยู่ที่นั่นค่ะ
เอ้าเหรอครับ โลกมันกลมจังเลยนะครับ
คุณไปก่อนฉันก็ได้นะคะ เดี๋ยวคุณไปสมัครงานไม่ทันนะ
คุณนั่นแหละครับที่ควรไปก่อน ถ้าผมไปก่อนคุณแล้วใครจะคอยช่วยเหลือคุณล่ะครับ มาครับผมช่วย
ยินดีที่ได้ร่วมงานกันนะคะ
ผมกำลังจะไปสมัครครับยังไม่ได้เริ่มงานสักหน่อย
คุณเชื่อฉันเถอะค่ะ คุณได้ทำงานที่นี่แน่นอน
อ้าว เธอก็มาสมัครงานที่นี่เหมือนกันเหรอ ฝันไปเถอะอย่ามาสายขนาดนี้
แต่มันยังเหลือเวลาอีก5 นาทีไม่ใช่เหรอ
คุณคะ มันเหลือเวลาอีกตั้ง5 นาทีก็จริง แต่คุณจะมาตอน5 นาทีสุดท้าย ฉันว่ามันก็ไม่สมควรนะคะ
ผมขอโอกาสให้ผมได้สัมภาษณ์ก่อนได้ไหมครับ
สวัสดีค่ะท่านประธาน อ๋อ โอเคค่ะ รับทราบค่ะ การสัมภาษณ์วันนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวค่ะคุณ คุณคือคุณเติ้ลใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คุณได้รับคัดเลือกให้เข้าทำงานในบริษัทของเราค่ะ
ฮะ จริงเหรอครับ
นี่มันอะไรกัน มันจะเป็นไปได้ยังไง ผู้ชายคนนี้ยังไม่ได้สัมภาษณ์อะไรเลย คนที่ได้งานต้องเป็นฉันสิคะ มันเป็นเพราะอะไร
เพราะบริษัทของฉันต้องการคนดี ไม่ใช่คนเห็นแก่ตัวแบบคุณไงคะ
สวัสดีค่ะท่านประธาน
ฮะ ท่านประธานเหรอคะ
ที่แท้คุณก็คือท่านประธานหรอกเหรอ
ใช่ค่ะ ฉันขอแสดงความยินดีด้วยนะคะคุณเติ้ล ฉันบอกคุณแล้วไงคะ ว่ายังไงคุณก็ได้ทำงานที่นี่แน่นอน เพราะคุณเป็นคนดีแล้วก็มีน้ำใจค่ะ ส่วนคุณ ฉันคงไม่ต้องพูดอะไรแล้วล่ะค่ะ เชิญค่ะ ฉันฝากจัดการต่อด้วยนะคะคุณหยง
ได้ค่ะท่านประธาน
เรื่องเมื่อเช้าฉันต้องขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะ
ผมยินดีช่วยเหลือครับ แล้วก็ผมต้องขอบคุณเรื่องงานด้วยนะครับ ท่านประธาน